พ้อมิมครับ ไปครับ ไปเบิ่งมิม พี่น้อง ว้า ทั้งนี้หน่อยเองดอก จ่งไว้ก่อน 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 ตอนนี้บ่าวเสกตัดแล้วครับผม เป็นสวนแล้ว เห็นต้นลิ้นจี่ปะครับผม เป็นสวนแล้วบ้านนี่ เห็นลิ้นจี่แล้ว พุ่น ยาวไปพุ่น ลิ้นจี่ มีฮอดบักเงาะนี่ครับ ปลูกบักเงาะพร้อม นี่ต้นบักเงาะ สองสามต้นไปพุ่น แถวนี้บักเงาะครับ แถวนี้ ต้นบักเงาะ เป็นแล้ว เป็นสวนลิ้นจี่แล้วบ้านนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามให้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ